สำหรับทุกคนวันนี้แอดอยู่ร้านบุฟเฟ่คิวยาวใจกลางเมืองนะครับร้าน Copper Beyond Buffet นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้แอดกินอะไรไปบ้างเมนูแรกเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเนื้อวากิวนะครับตัวซุปเข้มข้นนะครับอร่อยมากๆนะเนื้อคือดีนุ่มสุดๆนอกจากเมนูเนื้อหมูก็มีนะเมนูต่อไปเป็นซุปทัฟเฟอร์นะครับซุปทัฟเฟอร์เนี่ยจะเสิร์ฟพร้อมครัวซองแบบนี้ซุปทัฟเฟอร์หอมเข้มข้น creamy นะครับตัวครัวซองขนาดกำลังดีนะหอมเนยส่วนที่เห็นเป็นซูชิเนื้อวากิวนะครับตัวเนื้อมาแผ่นใหญ่ๆนะส่วนข้าวนี่คือนิดเดียวแบบนี้เลยเวลากินนี่เราสามารถกินได้ทั้งคำเลยนะเนื้อนุ่มมาดูเมนูหอยนางรมกันบ้างนะครับแอดมาเสาร์อาทิตย์นะจะมีหอยสองแบบเลยนะมีหอยสุราษฎร์นะครับแล้วก็หอยญี่ปุ่นเครื่องเคียงมาแบบครบๆนะครับวันนี้แอดก็จัดไปสองหอยเลยนะหอยตัวใหญ่เนื้อแน่นสดน้ำจิ้มซีฟู้ดดีนะครับเข้ากันมากๆบุฟเฟ่ที่นี่นะครับวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยอยู่คนละหนึ่งสี่เก้าเก้านะครับเสาร์อาทิตย์หนึ่งห้าเก้าเก้าไม่มีบวกแล้วมาดูเมนูซูชิกันบ้างนะครับมีให้เลือกหลายเมนูนะแอดสั่งมาแค่บางเมนูคำกำลังดีนะครับปั้นใหม่ๆนะอร่อยด้วยส่วนซาชิมินะครับแอดสั่งเป็นแซลมอนกับโฮตาเตะมานะเนื้อแน่นๆหวานๆเลยจริงๆไม่ต้องจิ้มก็กินได้แล้วนะครับอยากให้ลองโฮตาเตะนะหวานสุด station ต่อไปเป็นสเต็กนะครับมีให้เลือกหลายเมนูนะเดี๋ยวแอดมาแนะนำตัว prime rib หน่อยนะครับแอดชอบมากๆซึ่งเมนูนี้ก็จะมีแค่เสาร์กับอาทิตย์นะครับเนื้อนุ่มหอมมากๆนะอยากให้ชิมจริงๆส่วนอีกตัวหนึ่งที่แอดชอบเหมือนกันนะครับคือตัวลิ้นนะตัวลิ้นเขาจะชิ้นใหญ่ๆหนาๆเด้งๆแบบนี้นะครับนุ่มไม่เหนียวจิ้มเกลือนิดนึงก็กินเพลินแล้วครับกุ้งแม่น้ำย่างที่นี่ก็ทำได้ดีนะครับเขาย่างมาสุกกำลังดีเนื้อไม่แห้งนะหัวก็จะเป็นมันๆแบบนี้กุ้งเขาเลือกมาดีนะครับเนื้อกุ้งแน่นนะตัวมันก็คือยังหวานๆอยู่เลยนะครับลองตักชิมนะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึงส้มตำนะครับมีทั้งตำไทยตำปูตำข้าวโพดไข่เค็มหรือจะปูปลาร้าก็มีนะครับเราสามารถระบุความเผ็ดได้ถ้าชอบความแซ่บนะครับสั่งเป็นยำแซลมอนก็อร่อยดีเมนูนี้เป็น Croffle แฮมชีสซอส truffle mayo นะครับซอสทัฟเฟอร์นี่คือใส่มาฉ่ำๆนะครับตัวคอฟเฟอร์ก็อร่อยนะกรอบนิดนึงนะครับหอมเนยเมนูพาสต้าก็มีให้สั่งหลายเมนูนะครับตัวหมึกกุ้งดองซีอิ๊วที่นี่แอดก็อยากให้ชิมนะเขาใช้กุ้งดีมากนะครับเนื้อแน่นสดหวานๆดองมาได้กลมกล่อมมากๆครับหรือใครอยากกินเมนูง่ายๆราดข้าวก็มีนะครับมีทั้งพะโล้แกงเขียวหวานนะขนมจีนแกงปูก็น่ากินผัดไทยที่นี่ก็อร่อยนะครับแอดสั่งมาเป็นผัดไทยปูนิ่มนะหรือใครจะสั่งเป็นผัดไทยกุ้งแม่น้ำที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับตัวพริกเขาจะแยกมาให้นะเราสามารถคลุกให้เข้ากันได้เลยเมนูหอยเชลล์ที่นี่ก็มีด้วยนะครับยังไงลองสั่งดูนะหอยที่นี่เนื้อหวานมากเดี๋ยวมาดูโซนของกินเล่นกันบ้างนะครับแอดก็จัดมาหลายอย่างนะแอดสั่งมาทั้งกุ้งหมึกย่างนะครับหมึกทอดนะเทมปุระนะครับแล้วก็ตัวกุ้งทอดนะซอสทาท่าตัวของย่างนะครับยังไงลองสั่งมาชิมสักไม้หนึ่งก่อนก็ได้นะลองดูเทมปุระทอดใหม่ๆนะครับชิ้นกำลังดีนะกรอบฟูเบานะครับกุ้งมาเต็มชิ้นส่วนกุ้งทอดซอสทาท่านะครับข้างในก็จะเยิ้มๆแบบนี้เลยนะจิ้มกับซอสมะเขือเทศก็ได้วันนี้แอดจองมาเป็นแพ็คสองส สองสี่เก้า นะครับ เลือกเมนูพิเศษได้ หนึ่ง เมนู เลือกได้ สาม เมนูนะครับ มาดูเมนูแรกนะ เป็นข้าวซอยล็อบสเตอร์ จะมีซอสอยู่ สอง ฝั่งนะครับ คลุกให้เข้ากันแบบนี้ได้เลยนะ จะลงตัวพอดี แอดก็หั่นล็อบสเตอร์เป็นชิ้นๆแบบนี้นะ จะได้กินง่ายนะครับ กินพร้อมกับเส้นไปเลยนะ อร่อยมากๆนะครับ เมนูนี้ ส่วนเมนูที่ สอง ก็สามารถเลือกได้นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดมันปูนะ เอาสาหร่ายใส่ข้าวนะครับ จากนั้น top เครื่องลงไปได้เลยนะ แล้วก็ราดด้วยไข่แซลมอนจุกๆ และก็ตามด้วยซอสมันปูแบบนี้นะครับ จัดไปแบบเต็มๆคำเลยนะ อร่อยดี หรือจะเลือกสั่งเป็นล็อบสเตอร์แบบนี้ก็ได้นะครับ เต็มคำดีนะ ส่วนเมนูอื่นๆ ก็กินในไลน์บุฟเฟ่ได้ปกติ ไอติมมีให้เลือกหลายรสนะครับ แต่วันนี้แอดไม่ได้กินนะ มาจัดของหวานแบบจุกๆนะครับ สั่งมาเกือบครบเมนูชีสเค้กที่นี่ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ มาแบบชิ้นกำลังดีนะ อร่อย ตัวนี้จะเป็น brioche ไข่เค็ม toast นะครับ ตัวซอสไข่เค็มนี่ทำได้ดี หรือจะเป็นพานาคอตต้าก็อร่อยนะ วันนี้แอดจัดไปเยอะมาก crème brûlée ก็มาถ้วยแบบกำลังน่ารักนะ ทำให้เราได้กินได้หลายเมนู ต่อไปก็จะเป็นวอฟเฟิลซอสคาราเมลแบบนี้นะครับเมนูนี้แอดก็เพิ่งเคยกินนะครับ เป็น brioche banana mousse อัลมอนด์ ขนมโคก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ เขาให้มาลูกหนึ่งกำลังดีเลย ส่วนช็อกลาวานะครับ เขาก็จะเสิร์ฟแบบอุ่นๆหน่อยนะ ตัวช็อกก็จะเยิ้มๆแบบนี้นะครับ รสชาติเข้มข้น มาการองที่นี่แอดก็ชอบนะครับ แอดชอบตัวมาการองตัวทัฟเฟอร์นะ แอดว่าอร่อยดีนะครับ กินเพลินเลยกินของข้าวของหวานเรียบร้อยนะครับ จัดด้วยแตงโมนะ แล้วก็ต่อด้วยกาแฟอีกแก้วนึง วันนี้แอดมาที่ Copper Beyond Buffet สาขาเกษรอัมรินทร์นะครับ